สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกโค้ด Python อันนึงกันนะคะ เป็นสคริปต์เครื่องคิดเลขทศนิยม
ใช่ครับ ดูเผินๆอาจจะพื้นฐานนะ แต่ผมว่ามีรายละเอียดให้คุยเยอะเหมือนกัน
ตัวโค้ดมาจากแหล่งที่ชื่อเครื่องคิดเลขเลขทศนิยม Python ใช่ไหมคะ มีบอกชื่อผู้เขียนด้วย
ครับ 6830100074 วิบูลย์ กัมปนาวราวรรณ pi 302 Float แล้วก็มีแสดงวันที่เวลาตอนเริ่มทำงานด้วยนะ
น่าสนใจค่ะ งั้นเป้าหมายเราวันนี้คือ มาดูกันว่า เออมันทำงานยังไง โครงสร้างเป็นแบบไหน แล้วก็มีคอนเซปต์ Python อะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มกันเลยนะคะ
ได้เลยครับ เปิดมาเขาก็ from datetime import datetime เลย
อ๋อ ดึงโมดูลเวลามาใช้
ใช่ครับ เพื่อจะเอามาแสดงวันที่เวลาปัจจุบันตอนเริ่มโปรแกรมนั่นแหละครับ
ซึ่งเขาใช้ datetime.now แล้วก็มี .stringtime มาจัดรูปแบบด้วย เป็นวันเดือนปี ชั่วโมง นาที วินาที
ครับ แสดงพร้อมชื่อผู้เขียนเลย แล้วค่อยเข้าลูปหลัก
การใส่ timestamp แบบนี้ก็ดูดีนะคะ เหมือนเป็นการบันทึกว่ารันตอนไหน อาจจะมีประโยชน์ตอน debug ก็ได้เนาะ
อืม เป็นไปได้ครับ จากนั้นก็เข้า while true เลย
ลูปตลอดกาล
ใช่ครับ คือให้โปรแกรมมันวนรอรับคำสั่งไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้ใช้จะสั่งออกเอง วิธีนี้ก็ง่ายดีสำหรับสคริปต์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ
แต่ถ้าโปรแกรมใหญ่ ๆ การมีลูปวิ่งตลอด อาจจะต้องระวังเรื่องทรัพยากรหน่อยไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องมีทางออกที่ชัดเจน ซึ่งในโค้ดนี้ก็คือตัวเลือกเมนูที่ 5
เมนูก็ตรงไปตรงมาดีค่ะ 1 บวก 2 ลบ 3 คูณ 4 หาร แล้วก็ 5 ออกจากโปรแกรม
ครับ พอแสดงเมนูเสร็จก็ใช้ input handle รอรับตัวเลือกว่าจะเอาเลขอะไร
แล้วถ้าไม่ใช่ 5 ก็คือต้องรับเลขอีก 2 ตัวคือ num 1กับ num 2
ใช่ครับ แล้วก็ใช้ float แปลงเลย
แปลงเป็นเลขทศนิยม ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ เพราะ Input ที่รับมามันเป็นข้อความต้องแปลงก่อนคำนวณ
ครับ แล้วก็เป็นจุดที่พลาดกันได้ง่าย ๆ เลย ถ้าคนใช้เขาดันใส่ตัวหนังสือมาแทนตัวเลข
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาจัดการยังไงตรง try except เนาะ แต่ก่อนอื่นมาดูเงื่อนไข if else if else ที่เป็นหัวใจหลักก่อน
ครับ อันแรกสุดเลยคือเช็คว่า choice เป็น 5 ไหม ถ้าใช่ก็เบรก
ก็คือจบการทำงานของ loop ออกจากโปรแกรมไป
ครับผม แต่ถ้าใช่ 5 ก็ต้องเช็คต่อว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกไหม คือ 1 2 3 หรือ 4
เป็นการดัก Input ที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่เนิ่นๆ นะคะ ดีกว่าปล่อยให้ไปเจอ error ตอนหลัง
ใช่ครับ พอแน่ใจแล้วว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง ก็เข้าเงื่อนไขย่อยตาม choice เลย บวกลดคูณหรือหาร
แต่มีการจัดการพิเศษตอนหารนี่น่าสนใจค่ะ มี if num2 equal to 0 แยกมาโดยเฉพาะ
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้สำคัญเลยในทางคณิตศาสตร์เนาะ การหารด้วยศูนย์มันทำไม่ได้
ไม่ใช่แค่ป้องกันโปรแกรม crash นะคะ แต่เป็นการบอกผู้ใช้ด้วยว่า เออทำไมคำนวณไม่ได้ ถือว่าดีเลยค่ะ
เป็นการจัดการ edge case ที่ดีครับ พอคำนวณเสร็จ หรือว่าแจ้งเตือนเรื่องหารด้วยศูนย์แล้วเนี่ย เขาก็ใช้ f string แสดงผล
Print f ใช่ไหมคะ ที่ใส่ตัวแปรในปีกกาได้เลย
ใช่ครับ อย่าง f ผลลัพธ์การบวก 1บวก2เท่ากับ result แบบนี้มันอ่านง่ายกว่ามานั่งต่อ string เยอะเลยครับ
จริงค่ะ สะดวกมาก ๆ ทีนี้กลับมาที่เรื่องสำคัญที่คุยค้างไว้ คือ try.except ที่เหมือนจะครอบเกือบทั้งลูปไว้เลยนะคะ
ครับ บล็อก try ก็คือส่วนที่จะรันโค้ดปกติ ตั้งแต่รับ input ตัวเลือก รับตัวเลข แปลงค่า คำนวณไปจนถึงแสดงผล
แล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้น เช่น ตอนแปลง float นี่แหละ ถ้าผู้ใช้ใส่ hello มาแทนที่จะเป็นเลข
โปรแกรมใน try ก็จะหยุดทันทีครับ แล้วกระโดดไปทำงานในบล็อก except value error แทน
ซึ่งในโค้ดนี้ก็จะพิมพ์บอกว่า กรุณาป้อนตัวเลขเท่านั้น
ใช่ครับ ช่วยให้โปรแกรมไม่พัง แล้วก็แจ้งให้ผู้ใช้ทราบด้วย
แต่เหมือนจะมี except exception as e ดักไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ดักอะไรคะ
อันนี้เป็นการดักข้อผิดพลาดแบบกว้างๆครับ คือนอกจาก value error แล้ว อาจจะมีข้อผิดพลาดประเภทอื่นที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้อีก
อ๋อ เป็นตาข่ายด่านสุดท้าย
ประมาณนั้นครับ การมี except exception เนี่ย มันช่วยให้โปรแกรมเราทนทานขึ้น ไม่หยุดทำงานไปง่าย ๆ แต่
แต่ก็มีข้อควรระวังไหมคะ เช่น มันอาจจะกลืน error บางอย่างที่เราควรจะรู้ หรือทำให้debug ยากขึ้น
ถูกต้องครับ เป็นข้อเสียของการดักกว้างเกินไป คือทางที่ดีที่สุดถ้าเรารู้ว่า error อะไรอาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง ก็ควรดักให้เฉพาะเจาะจงไปเลย เช่น type error zero division error ถึงแม้เขาจะเช็คด้วย if แล้วจะตาม แต่การมี exception ดักไว้ท้ายสุด ก็ถือว่าเป็น good practice อย่างหนึ่งครับ
สรุปแล้วนะคะ โค้ดเครื่องคิดเลข Python อันนี้ ถึงจะดูเรียบง่าย แต่ก็แสดงให้เห็นการประกอบร่างของคอนเซปต์พื้นฐานได้ดีมาก ๆ เลย
ใช่ครับ ทั้งเรื่อง loop while การรับส่งข้อมูล input print การใช้เงื่อนไข if elif else การแปลงชนิดข้อมูล float แล้วก็ที่สำคัญคือการจัดการข้อผิดพลาดด้วย try except
ทำให้เห็นภาพเลยค่ะว่า พื้นฐานพวกนี้เอามาสร้างเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้จริงยังไง
ครับผม
ทีนี้คำถามสุดท้ายชวนคิดค่ะ ถ้าเราอยากจะพัฒนาเครื่องคิดเลขนี้ต่อยอดไปอีก จะเพิ่มฟังก์ชันอะไรได้บ้าง หรือจะปรับปรุงเรื่อง error handling ให้มันดีขึ้นไปอีกยังไงดีคะ
ก็น่าจะเพิ่มพวก operation อื่นๆได้นะครับ เช่น ยกกำลัง ถอด root หรืออาจจะทำให้รับสมการยาวๆ แบบมีวงเล็บได้เลย
หรือเปลี่ยนจาก Command Line ไปเป็นหน้าจอ GUI สวยๆ ไปเลยก็ได้นะคะ
ก็เป็นไปได้ครับ มีอะไรให้ต่อยอดได้เยอะเลยจากโค้ดพื้นฐานอันนี้ครับ